ความร้อนแรงครับโยชิ
โอ้แต่ถือว่าทำผลงานได้ดีนะสำหรับโยชินะเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
โฮป โอ้ยโฮปโฮปเมืองเราโฮปเมืองเรานี่โฮปเมืองเรานี่
ลั่นจัดเลยนะฮะส่งเพื่อนได้นะครับผมแต่ก็ต้องมารอดูครับผู้ชมครับตอนนี้โฮปนี่คนมาแล้วฮะ 14 คนแต่เกตทูโทฟี่เนี่ยเขารีไวโอ้โหสังเกตซ้ายมือสักครู่นี้ครับเกตทูโทฟี่นู่น
เดอะบอสเลสเดอะบอสเลส เด็กเดินบางบอลปะนี่ใช่ไหม
ครับ
เอาโฮปไปไกลๆแล้วหน้าคุกนู่นแล้ว
บอสเลส
นะ
ตรงนี้จับอยู่เยอะครับตรงนี้ฮะต้องรีบปิดตรงนี้แล้วกลาย
ไปไกลแล้ว
เฮ้ยไม่เทรดอ่ะโอ
เป็นว่าเสียเปรียบอีกแล้วครั้บเลสเข้าไปครับทางโฮปคุณผู้ชมฮะ
กลัวอะไรอ่ะ ตีดิ
และไงครับเป็นไม้ของทางซึ่งมองไม่ทันเชื่อ
ไม่ทัน
ว่าทำไมมันเล่นกันอีกแปลกๆวะ
โซครับโซครับ
ได้ยังไงโซ ยังไงครับผมโอ้ย16
โอ้โหโซ
17ว่ะพี่โก เฮ้ย
นี่คือสรุป
ยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะยังไงเนี่ย
รวมตรงไหน
เฮ้ยผมว่าโฮปเขาเล่นดี
มันยังไงฮะ
หรือว่าเกตทู
หรือแบ่ง
นั่นเนี่ยครับ
เขาปิดไม่อยู่เนี่ยครับคือมันไปมาเอ้า
เดี๋ยวเราออกก่อนดีกว่าครับเผื่อเขาจะคุยแผนคุยอะไรกัน
แล้วไปเล่นกันตรงนู้นแล้วยังไงเนี่ย
โอ้โหแล้วกลายเป็นโฮมครับมาแล้วครับว่าวฮะเฮ้ยจับมาได้
map ไหนเนี่ย
โอ้ยทำไมมึงเล่นกันไกลอย่างอ่ะบ้าวิ่งไปไหนอ่ะ
ไงครับผู้ชมฮะก็ดูวิ่งไปไล่เอาใครครับตรงนั้นนะ
map เดี๋ยวนะอันนี้เล่น map ไหนฮะ
เฮ้ย
อันนี้เลเวลแคมหรือเปล่าขออนุญาตถาม
ทำอะไรกันอ่ะ
อ๋อหรือว่าจะวัดคะแนนเอ้ยหรือว่าเขาจะวัดคะแนนแล้วครับว่าวฮะปิดกันไม่
ไปไหนเนี่ย
ฮะ
ลงก็เลยวิ่งหนีเลยครับนี่นะเฮ้ยเล่นแบบ
มีส่วน
What
นี้เลยเหรอคุณผู้ชมฮะ
โอ้ยวัด
โอ้โห
งานวัดสกอร์
แอลหนีจัดไอ้เหี้ยโอ้
การวัดสกอร์คุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าถ้าไปวิ่งซัดเนี่ยมีสิทธิ์
แอลหนีเกิน จบแล้ว
ที่จะโดนถามมีสิทธิ์ที่จะผิดได้ไหมมีสิทธิ์จะผิดต้องบอกตอนนี้เขาชนะ100ครับคุณผู้ชมฮะถ้าวิ่งออกอย่างนี้แล้วทางฝั่งผมวิ่งไม่ทันนะครับทำอะไรได้
ไหนเป็นงี้อ่ะ
โอ้ยเอาเสือเพ่
คุณผู้ชมฮะ
เฮ้ยมันมีกฎอยู่นะว่าห้ามหนีอ่ะมีนะ
นเอาเสือเพ่นเอาเสือ
มันไม่มีปืนเลยดิครับว่าไม่มีใครคอยจับให้คุณผู้ชมฮะโอ้
กฎอ่ะ เฮ้ยอะไร
โอ้
โ
อ่ะ
โห
ห
รั่ว
ดีฮะ
กระจากออนสตารีน่ากลายเป็น
เลยว่ะกูจะหลุด
ภาพสวยเลย
เทเลนเนอร์นะคุณผู้ชมครับตรงนี้ฮะมาฮะโอ้วิ่งครับผมวิ่งนะ
โอ้
นี่นึกถึงเพลงสตาร์ทาวน์เลยพี่โกรู้ไหมเพลงอะไร
อะไรครับ
เหมือนแอลหนีเลยอ่ะเหมือนรายการที่แล้วเลยออสตาร์รอบที่แล้วอ่ะแอลหนีอ่ะแบบนี้เลยอ่ะ
กูเกิดศักราชใหม่ในชื่อสตาร์ทาวน์เลยฮะศักราชใหม่ฮะ วิ่งกันหน้าคุกครับ โอ
โอ้โห้
ไอ้ยา ไม่อยากเชื่อฮะ
เฮ้ยทำงี้ได้ไง
ต้องบอกว่า
เฮ้ยมันมีกฎห้ามหนี
72
ต้องบอกอย่างนี้ครับบอกว่ามันไม่ได้ผิดกฎกติกาเลยครับมันก็อาจจะเป็นแผนของเขานะฮะเนาะ
อยู่เฮ้ย เออสวย ไม่ผิดแน่ครับมันมีเขียนอยู่ครับไปอ่านเนาะ
ตรงนี้ฮะ
นี่ฮะคือมาคืออันนี้น่าจะ
มันมีเขียนครับมั่วอีกแล้วเพิ่งอัปเดตมาโอ้
แถวบ้านแอปโซลูตครับ อ้าวเฮ้ย ไปไหนแล้ว
ใช้วิชานินจาหรือเปล่าเขาบอกดีฮะ
โหแม่งตอมอหนีเลย
ไปครับยาวๆครับเอากลับมาหน้าคุกได้แล้วไฟเขียวก็มางานนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหตะกี้นี้แม่งโดนลุมปุ๊บแม่ง QUT กูจะหลุดดึงสายแลน
หาเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ไหนฮะ
โอ้ตาย
เก็ต
ขนาดนั้นเลยเหรอแล้ววิ่งมาแล้วนะ
ลูน่า
กลัวเมืองซัมเมอร์ขนาดนั้นเลยเหรอครับน้องแก๊งอะไรเนี่ย
ก็ แต่ผมบอกนะ
จักเมืองไหนนี่น้อง
ว่า แบบเนี้ยทำให้โฮปเนี่ยยิ่งมั่นใจในการเล่นนะว่าเขาสู้กับเกตไหวนะพี่เพราะว่าเกตเลือกที่จะ
โอ้ เอาหน่อยน้อง สวย เฮ้ยเย็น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 
วิ่งออกไงถึงผมเข้าใจนะว่าสกอร์เขานำ
เย็นก่อนไอ้น้องหน้าหลังมานิโกะโอ้โหเอ้ยเกือบมึง
นะครับแต่ว่าถ้าทำแบบนี้อีกหลายๆบ่อยหลายๆบ่อยหลายๆคราเนี่ย
หลายบ่อยหลายบ่อย
มัน ค่อนข้างจะไอโฮปเนี่ยค่อนข้างจะเล่นง่ายเลยนะผมรู้สึกได้เลยนะว่าโฮปจะมาแบบลูกมั่นใจเลยนะ
เป้ง
ถูกต้องครับคุณผู้ชมฮะ
เบ้งสิ่งไม่เข้าวะ
แล้วไงครับลูน่าเทพสงครามตรงนี้ฮะ
เฮ้ยบีมไม่บีมปะวะไอ้บีมบ้าเชียร์อยู่นะบีม
ที่ โดนไล่จับอยู่ 1-2 ผู้ชมต้องบอกว่าถามว่ามั่นใจไหมมันก็
น้องบีมน้องบีมตัวลั่น
ต้องมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นครับอย่างที่บอกครับแต่ว่า
บีมเอาหน่อยน้องเอาหน่อยไอเลื้อนเอ้ยไม่ไอบีมเอา
ตอนที่ปิดมา ก็ยัง คงผลงานแล้วก็
โดน
ต้องบอกว่าสกอร์มันไม่หลอก
โชว์หน่อยน้องโชว์หน่อยน้องเฮ้ย
อืม ครับผม
ใช่ก็คือการที่เขาคิวนำแสดงว่า
เฮ้ยปล่อยเดี่ยวเลยไหว
คือต้นไฟเขาเปิดได้ดีกว่าจริงครับว่าวแต่ว่าต้องชมเรื่องการ
ปล่อยน้องวีมโชว์เลยนี่ไง
เล่นมา reset เพื่อนของฝั่งทางโฮปจริงๆนะว่าว
มีเห็น
อืม
ต้องบอกว่า main roleplay จริงครับเนี่ยเล่นแบบสไตล์ roleplay จริงนะโฮปเลยครับ
มาจากเมืองไหนวะแก๊งเนี้ย
เนี่ย
ก็พูดแบบตามกันตามตรงครับผมตรงนี้
อุ้ยงั้นพี่โกอะไรจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาเล่น roleplay นี่
มาจากเมืองไหนวะแก๊งที่วิ่งหนีเนี่ย
โฮปนี่ทรงมากว่านะ
ถูกต้องครับน่าจะเล่นดีครับเพราะว่า
อือฮึ
อย่างที่บอกครับว่าอันนี้มันหนึ่งมันไม่มีปืนเนาะและการ
คนดูครับ
reset เพื่อนการกรุ๊ปเพื่อนทางฝั่งโฮปนี่ก็ทำให้เห็นแล้วว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารหรืออะไรคือเขากลับต่อยคนจะหมดเขาก็ค่อยเล่นแบบไต่ระดับทีละโซนทีละโซนไปเอาบางคนหลุดมาแล้วก็วิ่งเข้าไปชุบ
มาจากเมืองไหนครับ แก๊งอะไรนี่ โอ้สีเสียชื่อสีขาวหมด
เนาะแล้วก็วิ่งเข้าไปชุบอย่างเงี้ยครับ
เออแต่ที่ผมชอบเขาคือเขาส่งเพื่อนมาได้นะแบบค่อยๆขยับมาทีละนิดอย่างที่พี่
คนยิ่งแซวอยู่แอลหนีแอลหนีไอ้เหี้ยเหมือนเลยชัดเลยภาพอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โกบอกเออแล้วเขายืนรอดด้วยแล้วเขาส่งเพื่อนถือด้วยไง
เมืองล้าเหรอ
อันนี้คืออะไรฮะอันนี้ฮบบอกไม่ไหวแล้ว
เมืองล้าเล่นอย่างนี้เหรอครับฮัลโหล
เงาเถอะทีเนี้ยกูเมื่อยแล้ว
ฮะ เวลาเล่นกันอย่างนี้เหรอครับในเมืองล้าอ่ะ
มาครับผู้ชมฮะก็
หืม <coughs>
19-16 ผู้เล่นครับแต่สกอร์นำอยู่
อืม
เฮ้ย
73-53 ครับพี่เลสบอกว่าอ๋อเอาเลยครับ
เหนื่อยใจวะ
เดี๋ยวแก้ได้ครับตรงนี้
ขออนุญาตทักหาเจ้าของเมืองนะ
อืม
ลินเพื่อนดู
อ้าว
ได้ครับบอก
แข่งตอนนี้ด่วนเลยแก๊งเมืองมึงเลื้อนจัดถอนสปอนเซอร์ด่วน
ถูกต้องครับก็ สกอร์นำแล้วนะเออผมก็เข้าใจนะบางคนเขาว่า
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เขาอยากได้แต้มไง
เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาอยากชนะ
ไงกูสั่งรุ่นใหญ่ปุ๊บแป๊บเดียวยกหูแป๊บเดียวแม่งลั่นเลย
ตอนนี้ครับผู้ชมฮะนิดหน่อยครับก่อนหมดเวลาครับ
แม่งเข้ามาเล่นเลยเป็นยังไงอ่ะ กูยกหูหารุ่นใหญ่แป๊บเดียวแม่งวิ่งชนเลยเป็นไงกูบอกแล้วอย่าให้ยกหูไอ้น้อง
อ้าวครับผู้ชมครับและ
อุ้ยยกไปหนึ่งหัว
หมดเวลา นะครับผมชัยชนะในราวที่หนึ่งครับหน้าคุกได้แก่ทีม Get
Get
to
to
Show
โทเฟ
เอาละ
มันไหวเปล่าวะ
โอ้ชื่อยาวด้วยครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห
เว้ย เปิด
เฮ้ย
แล้วมาจริงครับต้องมาดูครับว่าแต่แผนเมื่อกี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อสกอร์นำเท่านั้นนะครับน้องว่าวฮะ
ศักราชใหม่ เท่านั้นถูกต้อง
ถูกต้องเท่านั้นครับ
ไม่เป็นไรครับน้องๆพี่บอก
ทางโหคงจะรู้ตัวครับน่าจะพยายามบอกแหละว่า
เจ้าของเมืองล้าให้แล้วครับว่าเดือถอนสปอนแก๊งนี้เลย
ไม่เป็นไรเพื่อนแผนของเขาแค่เปิดให้ได้มากกว่าก็พอแล้วถูกไหม
เนื่องจากเล่นแล้วไม่ถูกสายตาพี่ เล่นแล้วขัดตาพี่ไปหน่อยแค่นั้นเอง
โอ้ยนี่ถ้ารอบหน้านี่อย่างที่คุณผู้ชมบอกในวุ้นเลยนะเฮ้ยเอาไง
ดูแล้วอึดอัด
ใช่ครับ
เฮ้ยสกอร์นำแต้มมึงแล้วนะไปเลยไหมไปไปโอเคไปหมดเลยทีนี้คนดูนะโฮมโปรนะฮะ <laughs> ก็รอรับชมกันครับผู้ชม อ๋อ โอ้นี่พี่โก หลังบ้านเขาแจ้งมาเขาแจ้งมาแล้ว
ครับผม ครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาหนีได้ไม่สุดนะคือ
อ่าฮะ
เขาจะมีแมปตรงเนี้ยในการแข่งอ่ะคือจะมีวงอยู่ครับคือจะมีกรอบอยู่คือไปสุดไม่ได้ไปสุดสุดท้ายแล้วต้องมันจะไปต่อไม่ได้มันก็ต้องวนกลับมาอยู่ดี
นั่นเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
ครับ
โอเค
มันหนีไม่ได้ครับ
นะครับสุดท้ายแล้วถ้าจะมีวิธีแก้นะทางด้านของสมมติเกตวิ่งออกมา
กูเป็นคนออกแบบ gameplay ออกแบบกฎการแข่งรอบนี้ครับ
โฮปสามารถดักขวาได้ ดักซ้ายได้ อ่าโอเคโอเคเข้าใจแล้วฮะ
ต้องครับคุณผู้ชมฮะก็จะบอกว่า
กูคุยกับคิงทั้งวันทั้งคืนอะ
ทุกอย่างมีวิธีแก้ครับแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีการ
ตอนทำออสตา เฮียมันจะมาหนีอย่างงี้ไม่ได้มันมีวงอยู่ไอ้น้องบอกแล้วไง
หลุดหรืออะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะไงก็ต้องติดตามพอสักครู่นึงครับให้ทางทีมหลังบ้านได้ไปเคลียร์ปัญหาแล้วก็มีปัญหาเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมฮะนะสำหรับในเกมที่2 ของแมตช์แรก
โอ้ย โอ้ รั่วเลยว่ะ
เนาะแต่ก็
น่าจะคาร์ดไหม
อาจจะเป็นน่าจะเบรกครับนะน่าจะเป็นพอสครับตรงนี้ฮะ
คาร์ดเลย
คุยกันก่อนเอาไง
หรืออะไรครับไม่แน่ใจครับเกิดอะไรขึ้นนะตรงนี้
หักแต้ม
ไม่แก้สักทีแคสหรือเปล่าฮะ
โมคะ โมคะเริ่มใหม่
แคสหรือเปล่า
โอ้เขาไม่แคสด้วยหรอ
เอาไง
ดูได้ไหมฮะตอนนี้
โอ้ได้นิดหน่อยฮะอ้าวบีมยังไง
โอ้อิมโมฮอลโอ้อิมอีกแล้วผู้ชมฮะและไง
ฮะ
เฮ้ยเอาเยอะเหรอเฮ้ยเอาเยอะเหรอ
ครับบีมฮะตอนนี้ แถบออกมาครับคุณผู้ชมแล้วหาจังหวะในการตีอยู่ครับน้องบีมฮะ
ตีเป็นหัวนะตอนนี้ตีเป็นหัวนะเมื่อน้องบีมไม่ได้รับความเป็นธรรม
ยังไงต่อครับ มา
โอ้โหแย่แล้วนะคือโดนจับแล้วไงเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย
ด้วยเกียรติแห่งเมืองซัมเมอร์
on fire เกินไปเนี่ยจับยาวเลย
ยัง ไม่ออกยังไม่ออก
รอบนี้ฮะ
เบ้งอ๋อรอบนี้มง
อิมมอร์ทัลฮะจะได้อิมซูกิฮะอุ้ยไม่ใช่คนละทีมกัน
รอบนี้พลาด
โอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยครับโดนเทรดมาหลับจากทางฝั่งของทางเกตทูโทฟี่ครับรอบนี้เกตทูโทฟี่เหมือนจะขึ้นมาเป็นนำอยู่10ต่อเท่าไหร่ครับ
สเตบีม <laughs> สเตบีม
ไม่ต่างไม่ห่างไม่ไกล10 ต่อ 8ครับฝั่งผู้เล่นของฝั่งเกตทูโทฟี่มี 16ผู้เล่นครับทางฝั่งของทางโฮปก็มีอยู่ประมาณ13
เด็กฟิล์มสเตบีมกูจะหลุด
14ผู้เล่นครับตอนนี้ก็ยังพยายาม reset ขึ้นมาอยู่ครับคุณผู้ชมฮะ
อ้าวนี่ครับผมตัดภาพมาตรงนี้ครับยังไงครับวัดคิวพอลสเต็ปจูนโอ้โหนี่ฮะเสียหลังไปครับแล้วยังไงเก็ตทูโทฟี่
เดี๋ยวนี้โดนว่ะเฮีย บีมเอาเลยน้องเต็มบบเลย
กลับมาได้ไหมแบบนี้
ไม่มีใครรู้หรอกเอาเลยน้อง ขอเต็มบบ
เอ้ย มันเสียไม่ได้นะจริงๆเลยนะงานนี้นะต่างคนต่างที่แบบว่าโอเคในเมื่อโฮปมาแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเก็ตทูรอบนี้ต้องรอบคอบหน่อยนึงนะครับ
เฮ้ยเรามาแล้วนะ เขากลับมาแล้วนะ เออเฮาตายไหม
ครับ
รอบนี้ครับเก็ตทูก็ เก็บงานค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับผมเนี่ยฮะสังเกตเลยครับบีมก็พยายามจะปิดตัวชุบครับผมแต่ปิดไม่สำเร็จครับเนื่องจากว่าฝั่งตรงข้ามเขามีชุบไวฮะ
ต้องครับ
เฮียแข่งก็เดือดชิงบ้านก็เดือดกูจะดูเฮียอะไรก่อนเลยเนี่ยไอสัตว์เอ้ย
มีโอเมก้าเอ ดีฮะ
ไอ้ดาวผู้ชมฮะและไงตอนนี้ทางฝั่งบัฟของทางฝั่งน้อง
ตรงนี้ไม่น่ามีแล้วว่าโดนแล้วมั้งเนี่ยเหลือ8 คนแล้วโดนอยู่แล้ว
บีมหรือว่าทางฝั่งของทางโฮปครับตอนนี้ก็จะมีทางอะดรีนาลีนครับมีทางเป็น
รอน้องบีมสร้างปฏิหารย์ก่อนเนี่ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเฮ้ย
โซแทร็กครับผู้ชมฮะแล้วอะดรีนาลีนหมดเลยครับตอนนี้ต้องวิ่งหาเพื่อนแล้วครับทางฝั่งของโฮปมีอยู่ประมาณ 12 ผู้เล่นครับผู้ชมฮะทางฝั่งของทาง
เฮ้ย เฮ้ยมึงวิ่งอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เกมทูฟี่มีอยู่20 เต็ม
เฮ้ยวิ่งไปไหนเอ้า
แน่นๆเลยงานนี้ เอาแล้วว่ะ
โอ้แม่งวิ่งอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
นี่ครับเอางานวิ่งอีกแล้วมา เอาบ้าง มาน้องมาเป็นรถยางล็อกกี้ในไหมเอา
เออโอ้ยเหี้ยมันถึงหัว
เฮ้ครับเฮ้
วิ่งกันมาพวกมา เอางานวิ่งมาเฮ้ยมาเร็ว
โอ้โหไปกันถึงไหนแล้วผู้ชมฮะแม่เล่นกันแบบอีโก้ซาทาวที่จะวิ่งไปถึงหลุมศพแล้วผู้ชมฮะ
ยังไงฮะไปแลนด์ไทยหรือเปล่า
โอ้โหแลนใครครับบอกแลนใครครับคนนี้
แลนด์จำไม่ได้กัน <laughs> ต้องเทียบก่อนต้องดูก่อนว่าสภาไหนครับ
บีมบอกเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเยอะ เดี๋ยวกูว้าไปตีแม่งหรอก
ถ้า 20เป็นของใครครับ
ถ้า20ตอนนี้เหรอเป็นของแมสครับของแมส
แล้วถ้าติ่มแล้วถ้าสตาร์หลักครับสตาร์ทาว
ผมไม่ไปหาเล่นบนเนินบนเขาเลยนะโอ้โห
ตาเท้าหลักก็ไม่น่าจะพลาดโค้ดหรือเปล่าฮะ
โอ้โหน้องหล่อนี่ข้อมูลแน่นเลยจริงผู้ชมฮะโอ้โ
ไม่
วิ่ง
ห
โค้ดก็เดมอนเฮดกับสองเลนนี้แหละฮะพี่โก
วิ่งมารีนะหัวแตกอ่ะ
ครับ
เขากินกันอยู่ฮะช่วงนี้
นี่ ครับดูแล้วทางฝั่งของโค้ช
มานะมานะ
6 ผู้เล่นนะ
อิมมอร์ทัลมานะ
ต้องเข้าพร้อมกันแล้วบีมปัด
มึงโดนเก็บหมดได้เลยนะกูบอกไว้ก่อนนะถ้ามึงชุบไม่ทันอ่ะมึงหมดแผงได้เลยนะมาแล้วนะ
มาแล้วครับยื้อมาแล้วครับว่าวตรงนี้ฮะ กะมาลื้อให้เพื่อนแล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยวตีเองน้องเดี๋ยวที่เหลือ
เฮ้ยในเมืองที่อะไรเนี่ย
ชุบเลยตรงนี้โอ้โห
โอ้แล้วเก็บอะไรใครได้วะเนี่ย
เฮ้ยต่อยหน่อยบักอะต่อยหน่อยต่อยหน่อย
TWG แก๊งอะไรวะ 20G เหรอ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
โหคุณผู้ชมฮะ
20G ได้นะครับลูกนี้ผมไม่มีการไฟเกิดขึ้นนะ
ยังไงครับเกมแรกไม่แน่ใจว่า
สเกลเล็กน้อย
พอเป็นยังไงอะไรไงนะบอกครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเห็นเขาบอกว่า ขอแข่งให้จบก่อนนะแล้วเดี๋ยวเขาจะคุยกันอีกทีหนึ่ง ครับ
มันหักแต้มอยู่แล้วเล่นอย่างเงี้ยวิ่งออกนอกวงมันไม่ได้หรอก
อ้าว ยังไงครับโอ้ยนี่ฮะจะมาลื้อครับผมไม่ได้ลื้อสักทีฮะ
ว่าปะพอก่อนเลยติ้งต้อง